โอเค ไม่เป็นไร คลิปนี้ ก็ จะไม่มีเสียงนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่มีเสียงนะคะ เนื่องจากว่าเผื่อจะเอาไว้ไปตัด แต่ก็แน่นอนว่าก็ไม่มีหน้าแพทเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแพทขี้เกียจเอาตัวเองขึ้นนะ
ถ้าอยากจะเจอกันแบบ real time ก็แวะมาได้ที่ twitch.tv/patiiz ทุกวันเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ มากันเยอะๆนะ
ตัวนี้มาจาก นี่ค่ะ showhand studio นะคะ แต่กล้องมันกลับด้านเนาะแพทกลับด้านกล้องกันดีกว่า เดี๋ยวทุกคนงง เดี๋ยวไปตัดคลิปแล้วงง โอเค นี่ showhand studio นะคะ จะว่ามันเป็นเรซินไหม มันก็ไม่เชิงเป็นเรซินนะ แล้วต้องสวัสดีไหม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแพทด้วยนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้าค่าตาไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าจะมาต่อ figure เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีหน้าให้ซูม ขออนุญาตแกะก่อนนะคะ นี่ข้างในเทแบบ แกะก่อน เอาว่า เต้น inosuke นะคะ inosuke โชแฮนนั่นเองให้ดูรอบกล่อง ให้ดูรอบกล่องน้อง รอบกล่องน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ มีโลโก้ showhand studio ใช่ ปกติแล้วอ่ะ ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าแพทอะซื้อแค่ zenitsu เพราะแพทชอบ zenitsu แต่ว่าโชแฮนรอบเนี้ยทำออกมาน่ารักก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่า ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรตะไบกันไกล ตึ้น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 ข้างในก็เป็นโฟมนะคะ แบบนี้เลย น่าจะเป็นตัวที่198แล้วดูดิ เขียนมาอย่างนี้น่าจะ198แหละจะเป็นโฟมเล็กๆอย่างนี้นะคะ ฝั่งไหนที่มันหรือว่าตัวที่861วะ เชี่ยหลงดีใจนึกว่าตัวเองได้ตัวแบบต้นๆที่ไหนได้ตัวเองได้ตัวที่800นะเดี๋ยวเราต้องมาดูข้างในกันถ้าอย่างนั้นให้ข้างในเป็นตัวบอกแล้วกันว่าเราได้ตัวที่เท่าไหร่
Do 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 do.
นี่แฮม ข้างในก็เป็นน้องอัดโฟมมานะคะที่อัดโฟมมาเพราะว่าการโยนแล้วแตกนะจ๊ะ แกะออกมาก่อน นี่ ดึงแป๊บ น้องดื้อจังหุ้ยหุ้ยน้ำหนักดีเลยทุกคน ดูสิ เฮ้ยเรซินจริงนะเนี่ยเออว่ะตอนแรกฉันนึกว่ามันจะกองแก๊งเพราะว่าไอโยโย่สตูดิโอที่มาซื้อมาแม่งโคตรกองแก๊งเลยแต่อันนี้โคตรน่ารัก น่ารักไหมจ๊ะ นี่ให้ดูความ สวยงามของมัน อันนี้แพทไม่ได้ใช้ถุงมือแล้วนะคะ เพราะว่าแพทไม่ขายต่อนะ มันมีรอยนิ้วมือแพทไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดขายต่อก็คงจะแพงกว่านี้นะคะ inosuke จริงๆตัวเนี้ยพี่โปเต้ชอบ จนกระทั่งพี่โปเต้ไปเข้าใจผิดมันพี่โปเต้ก็เลยไม่ชอบมันแล้วก็เลยเสียดายนิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้น่ารักดีแพทก็เลยซื้อมาค่ะอุ้ย นี่เป็นฐานของน้องเขานะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวฐานของน้องเขาที่น้องเขาจะยืนอยู่ข้างบนนะคะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นตัวที่ใช่ค่ะทุกคน 861 ถึงว่าได้ตัวที่198แม่งเอ้ย โอ้ โคตรเศร้าแต่ไม่เป็นไร โอเคโอเคเลขไม่ค่อยสวยนะคะ เลขไม่ค่อยสวยเนี่ยมันจะขายไม่ค่อยแพงนะคะ หมายถึงไปขายต่อ ราคานี้ราคาพีมาอยู่ที่ 3,800 นะคะ ตัวนี้ อันนี้มีดาบน้องนะคะ อันนี้เป็นดาบน้อง เห็นไหมวะ เป็นดาบของน้องนะ ทั้งหมดในกล่องมีแค่3ส่วนนี้นะคะ มีตัวน้อง inosuke มีฐานแล้วก็มีดาบให้ เรามาลองต่อกัน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต่อยังไงนะ ต้อง นุ่มนวลกับน้องด้วยนะคะ น้องจะโดนทืบก่อน นี่ แล้วก็ตัวดาบไว้ตรงไหนฟะขอหมุนดูก่อนนะคะ ถ้าตามโมเดลแล้วดาบมันน่าจะต้องปักไว้อะแต่ประเด็นคือมันปักไว้ตรงไหนวะ หรือมันก็วางโง่ๆได้เลยวะ ทุกคนว่ามันควรจะเป็นแบบไหน มันไม่มีรูให้ปักอะวางไว้เฉยๆหรอ ไม่รู้อะ ตรงเอวเหรอ เฮ้ย เห็นได้ยังไงวะ พี่ตาดีเกิน ไหนวะ เออว่า เกินชิปหายเลยช่องแชทโคตรตาดีชิป ทำไมใส่ได้ข้างเดียวเหรอ อันนี้รูเล็กอะแล้วถ้ารูนี้มันใส่ได้ แล้วอีกอันมันใส่ที่ไหนฟะมันแทงขึ้นแน่ๆเลย ไม่นะ ไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลยแป๊บนึงนะขอใช้ความคิด เฮ้ย ได้แล้ว ไอ้ เสียงตดนะคะ ได้แล้วหนึ่งข้าง ได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้วน้อง inosuke ในราคา 4,000 คือมัน 3,800 แหละ มันคือ 3,800 นะคะ แต่ก็ตีๆไปกลมๆว่ามันเป็นสัก 4,000 ก็ได้ เนี่ยมันมีแค่นี้เอง ตัวนี้นะ หมายถึงตัวนี้มันมีแค่นี้นะ วาง background น่ารักไหม น่ารัก เสร็จแล้ว ได้ inosuke น้อยมาตั้งไว้หนึ่งตัวนะคะ คลิปมันสั้นเนี่ยเห็นป่ะคลิปมันนิดเดียวเองแพทก็เลยไม่ค่อยอยากจะแบบตัดลงเว้ยแพทเลยอยากมาประกอบใน stream มากกว่าเพราะแบบบางอย่างมันไม่ได้ต้องต่อเยอะขนาดนั้นอะมันแค่เนี้ยแค่นี้เองทำเป็นเมดเล่เหรอตัดสับๆรวมๆกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาพูดถึงรายละเอียดหรือเรื่องสีนี่แพทไม่ได้เป็นกูรู figure ขนาดนั้นแพทแค่ซื้อมาเพราะมันน่ารักเฉยๆเว้ยทุกคนบางอย่างอะเราก็ไม่ต้องเรียนรู้ลึกขนาดว่ามันต้องพ่นสีอย่างไรก็ได้ปะวะคือแพทก็ไม่รู้นะว่าการพ่นสีอ่ะแบบเนี้ยมันคือดีหรือไม่ดีอ่ะ คือแค่ดูแล้วมันน่ารักอ่ะก็เลยซื้อมาแบบซื้อแบบหน้ามืดตามัวเข้าใจไหมทุกคนตู้ figure แพทน่าจะมาเดือนหน้านะคะถ้าแบบว่าคิวไม่ได้แต่ถ้าเสร็จก่อนก็น่าจะได้ก่อนถ้าเกิดได้ตู้ figure มาแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นว่า background ข้างหลังจะเปลี่ยนไปข้างหลังจะไม่ได้เป็นสีฟ้าม่วงแล้วนะคะข้างหลังจะเป็นตู้สีดำแทนแต่ข้างในนั้นก็จะมี figure แพทก็จะค่อยๆทยอยเอา figure มาต่อภาพปิดอีกหนึ่งที แพทเก็บก่อนเราไปวางข้างล่างไปค่ะเชิญอัญเชิญเดี๋ยวมานะคะ แพทไม่ค่อยอยากแกะเรซินนะคะเพราะว่า พอแกะปุ๊บอะมันไม่จบเว้ย <laughs> มันไม่จบทุกคนเข้าใจแพทไหมคะมันมีอีกหลายกล่องที่แพทแบบโคตรอยากจะแกะมันเลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่เรซินนะคะตัวนี้เป็นแค่ของเล่นธรรมดาตัวนี้โดนไปเท่าไหร่โอ้บอกเลยว่าประมาณ5ตัวนะคะประมาณ5ตัว5ตัวนี่คือสภาพกล่องนะคะพวกดักแก่พวกอายุเยอะทั้งหลายน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับดิจิมอนตัวนี้นะคะดิจิมอนที่มีชื่อว่า angemon นะคะเจ้าของคือทาเครุนะคะตัวสีเขียวๆเป็นน้องยามาโตะนะคะตัวนี้คือ Gem Series นะคะ Digimon Adventure angemon เป็นของแท้นะคะของแท้ของแท้ราคาไม่เคยถูกเลยนะอ่ะให้ดูก่อนมีสติกเกอร์นะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าเราซื้อของปลอมมาจะทำการแกะกล่อง อุ้ยเขามีแบบว่ามีไอ้นี่ให้ด้วยทุกคนมีแบบว่าเราจะต้องใส่ part ไหนอะไรยังไงก่อนนะ มันเป็นอากุมอนแล้วมันก็เป็นเกมอนใช่ไหมเราแพทจำสลับกันว่ะ โทษทีจำได้แต่ยามาโตะ Holy fucking shit ใหญ่สุดๆเอาไปวางไว้ตรงไหนวะเนี่ยตู้ figure ตัวเองก็ยังไม่มานะไปเบียดเบียนตู้พี่โปเต้นะเพราะว่าพี่โปเต้มีตู้อยู่ข้างล่างนะแต่ยังไม่ได้ใส่อะไรไงแพทก็เลยบอกว่าเสร็จโจรอะเลยเชี่ยแกะไงวะเนี่ยแพทไม่กล้าแกะเลยว่ะมือหนึ่งด้วย ขนลุกว่ะผ่านเลยแล้วกัน เอาฐานออกมาก่อนเลยอย่างแรกนี่คือฐานมันนะคะ angemon design by คัตสึโยชินากาซึรุซึ่งถามว่าเขาคือใครก็ถามแพทก็ไม่รู้นะคะ ขนลุกว่ะขนลุกขนพองว่ะอันนี้นี่ขนาดว่าไม่ได้เป็นเรซินนะเนี่ยโคตรสวยเลยตัวเนี้ยตัวนี้แม่งอารมณ์คล้ายๆกับ rimuru อะทุกคน rimuru ตัวหมื่นกว่าเชี่ย สวยจังวะกำลังชื่นชมอยู่อะ เออเขาเคลือบตรงรองเท้ามาให้ด้วยอะ ดูดิ คือกล้องไม่โฟกัสนะ เชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวมากอ่ะดูหน้าดูหน้า เล็บสวยมากเลยอะดูตูดไหม นี่ก็คือตูดนะคะวางไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราต้องใส่หินผาให้มันก่อนนะคะก่อนที่มันจะอยู่ได้นี่ก็คือตัวแท่นหินของมันนะ แท่นหินที่เราจะเอาไว้วาง angemon ตรงนี้นะคะเชี่ย สุดว่ะต้องวางมุมตั้งนี้นะคะเพราะว่าไปอ่านคู่มือสักหน่อยดีกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลอ๋อมันมีแต่ตรงประกอบตัวว่าเราจะประกอบตัวยังไงนะคะฉากประมาณนี้ได้แล้วแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีกมันอีกอันนะมันไม่ใช่ปีกมันเป็นชุดผ้าคลุมอ่ะมันเป็นผ้าคลุมของมันนะอันเนี้ยแล้วก็มีคาถานะคะคาถา angemon คาถาดรัมเมเยอร์นะคะ เอาไว้ใส่มือน้องอีกทีหนึ่ง ฉันเลื่อนคู่นี้ไปก่อนดีกว่า แล้วกลัวชีวิตหาไม่ ไปอยู่ตรงนู้นก่อนนะลูกนะเปิดเพลงคอไปด้วยได้อารมณ์กูติดลิขสิทธิ์ทุกครั้งที่กูเปิดเลยค่ะเอาไปลง YouTube อะค่ะทุกคนก็เปิด YouTube แล้วก็เปิดเพลงคอเอานะคะตอนนี้อยากฟังก็เปิดเองไปก่อนนะคะจะไม่เสี่ยงตายแน่นอนคือเปิดได้ไหมก็เปิดได้แต่พอเป็นลงย้อนหลัง YouTube มันไม่ได้ไงต้องลำบากไอจูมาใส่เพลงซ้อนให้ลำบากไอจูสงสารน้อง This is ปีกนะคะ This is ปีก This is a ปีกนะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นไหนเป็น R1 R2 ฟระ โอเค อุ้ย หวาดเสียวสุดๆแต่แพ็คมาดีมากนะคะ ก็ควรจะดีนะคะในราคาเท่านี้นะ
เลื่อนแล้วนะ
นี่คือปีกนะอ่ะเดี๋ยวหยิบ detail ปีกให้ดูนี่นะคะ detail ปีก สวยไหม สวยเนาะ เชี่ยของจริงสวยมากทุกคนเลยแต่ไม่รู้ว่าผ่านกล้องมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะแพทขอวางมันกลับไปที่เดิมแล้วแพทจะดูว่ามันคือบล็อกไหนบ้าง ถ้าเขาวางมาตามบล็อกแล้วอะนะ ก็น่าจะเป็นปีกบนเป็นปีกไก่บนกับปีกไก่ล่างนะคะทุกคนไม่น่าต่อมาแต่ได้อยู่มั้งมันเป็นช่องๆให้อยู่แล้วนะแต่ใครจะไม่ได้แกะแขนมาเลยว่ะเดี๋ยวค่อยแกะแขนตอนที่ต้องพันอันนี้อีกรอบนึงแล้วกัน มันมีต้องพันแขนเพิ่มด้วยมันมีพลาสติกตรงเนี้ย เนี่ย เราจะต้องแกะแขนออกปาตามอนเปลี่ยนร่าง ไม่เห็นเลยน้องแพทต้องจัดอีกตัวแล้วล่ะไปดู YouTube นะคะลง YouTube ไปแล้วนะคะลง YouTube ไปแล้ว angemon ไอเจ้ามูมอนน่ะฉันลง angemon ไปแล้วน่ะ แต่ว่าเป็นค่ายไอ้นี่นะอีกค่ายนึงนะนี่ได้แล้ว2ปีกนี่ด้านหน้าจะเป็นทรงนี้นะ น้องจะเป็นทรงนี้นะ เชื่อไม่อลังตรงปีกเนี่ยแหละคือแพทเป็นไทป์ที่ชอบปีกอยู่แล้วอะเอาว่ะ เอาล่ะเฮ้ยได้แล้ว เย้ นี่คือด้านหน้านะคะโหเชื่อน้องตัวใหญ่เนี่ยต้องซูมออกแท้แดง โคตรสุดจะใหญ่โคตรแล้วถ้าแพทเอาน้องเขามาใส่เลยล่ะเอาน้องเขามาติดกับฐาน อุ้ยเยอะโยโยว้าวว้าว เท่ไหม โคตรเท่เลยว่ะและไอ้ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าให้ต่อกับแขนที่อยู่ข้างๆข้างล่างอีกทีหนึ่ง ฉันว่านะไอ้แขนเวนตะไลเนี่ยแม่งถอดได้เว้ยทุกคน กูก็แก่เป็นชาติ แกะแขนได้แล้วนะคะทุกคนยินดีกับแพทด้วยนะคะ แทม เต็มเต็ม เป็นการต่อที่มีเฟลนิดหน่อยเพราะว่าตรงมือมันต่อไม่เข้านะคะได้แล้ว angemon สวยใช่ไหมเอาไปวางลงข้างล่างอีกไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องห่วงฉันมีของเล่นอีกเยอะเลยทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะหมดเพียงเท่านี้ <laughs> ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล ก็ไปต่อนะคะ
เลื่อนแล้วนะ
ไหนๆเราก็ต่อ Show Hand เมื่อกี้ไปแล้วนะคะเราก็เลยมาต่อ Show Hand ต่อให้เลือกระหว่างเบอร์1เบอร์2เอาเบอร์ไหนก่อนเบอร์1เบอร์2สรุปผลมาเป็นเบอร์1เราจะเปิดกล่องนี้ก่อนนะคะกล่องนี้ก็คือแทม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  <laughs> rengoku rengoku นั่นเอง กล่องนี้น่าจะต้องเปิดจากข้างบนเพราะข้างล่างประกอบยากนะคะอ่ะให้ดูรอบกล่องก่อนรอบกล่องจะเป็นแบบนี้ใครเมนพี่เลนนะคะพี่เลนชี้นิ้วสั่งให้ไปนอนนะคะ เฮ้ย ทุกคนว่าเป็นตัวที่899หรือเป็นตัวที่668ทำไมมันได้แต่เลขอะไรแบบนี้เนี่ยเอ้ยแจกแต้มซะหน่อยไหมพี่เรามาดูเฉลยก็คือเฉลยเนี่ยจะอยู่ที่ท้ายตูดซะหน่อยซะหน่อยวะซะหน่อยวะ899หรือ668มีเวลาไม่นานนะคะสำหรับการทายเลข668หรือ899นะคะแล้วเราจะได้รู้กันว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะดูแท่นก่อนเลยดูแท่นก่อนไหมเอ๊ะไม่เอาดีกว่าต่อเสร็จก่อนละกันอันนี้คือแท่นนะคะที่เราจะได้รู้ว่ามันคือเลขอะไรกันแน่นะคะเรายังไม่หันให้ดูนะคะอันนี้คือเสาบ้านนะคะเสาบ้านฮะแน่ ฮะแน่ ต้องลุ้นต้องลุ้นเรามาดูส่วนประกอบข้างในกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือตัว พี่เลนนะคะตัวพี่ rengoku นะคะ ตัวพี่เลนชี้นิ้วนะน่าจะต่อได้เลยมั้งแล้วก็มีผ้าคลุมนี่ให้ดู texture ของมันเฮ้ยเขาทำมาดีนะเขาทำมีเปลวไฟสีส้มๆแบบนี้ด้วยอันนี้ดาบนะคะ อันนี้ดาบนะดาบที่มีมือติดมาด้วยนะคะมีมือพี่เลนติดมาด้วยแค่ beauty blogger beauty blogger ใช้ได้นะ นี่มือ หัวก็คือแหลมมากนะคะ ทิ่มมือเลยเหมือนโดนน้ององค์ขวดเลยนะคะหน้าพี่เลนสุดจะแบ๊ว โคตรจะแบ๊วเลย น่ารักไหม เฮลอยากกินทุเรียนอันนี้เป็นราคา P นะคะย้ำว่าเป็นราคา P เนื่องจากว่าถ้าไปซื้อต่อหรือไปดูในกลุ่มน่าจะขึ้นหลัก อาจจะขึ้นหลักหมื่นหรืออาจจะหลักเกือบหมื่นต้องไปตามดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว rengoku อ่ะเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตนะคะมีแค่ 4-5 ส่วนนี้นะคะสำหรับพี่ rengoku มีแค่ผ้าคลุมหัวตัวดาบทำการ ต่อ น้ำบัตรนาว ตะแดง เสร็จแล้วค่ะพี่ rengoku เอาล่ะถึงเวลาแสนสนุกเป็นตัวที่เท่าไหร่กันนะ เป็นตัวที่เท่าไหร่กันนะ5 4 3 2 1 ตื่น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 ตัวที่668นะคะทุกคน <laughs> มันมีแค่770ตัวนะคะต่อไปเราจะมาแกะกล่องที่2นะคะ แต่แม คุณ tanjiro อุ้ย มีฐานด้วยหรอเฮ้ย tanjiro มีฐานด้วยหรอฐานตรงโคมไฟอ่ะมีจริงหรือมีหลอกหรือมันไม่ใช่หรือมันใช่หรือมันไม่ใช่วะไอ้สัตว์งงว่ะ เฮ้ยมีต่างหูน้องด้วยทุกคนนี่มีต่างหูน้องด้วยทำไมมันไม่เห็นข้างในวะ นี่กูเปิดให้กล้องดูอยู่หรือเปล่า Beauty Blogger ไม่ช่วยหรอ Beauty Blogger นี่ไง นี่ไง พี่เลนน่ารักมากใช่ไหม พี่โปเต้เมน rengoku นะในนี้มีเนซึโกะอยู่ข้างในนะคะแล้วอันนี้เป็นฐานนะคะ ฐาน ของ tanjiro ท้ายที่สุดก็คือเป็นหัว งานนี้น่าจะเน้นหัว แล้วก็มีตัวนะคะ นี่ตัว ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้นนะคะ มีส่วนตัว มีส่วนฐาน มีส่วนกล่อง มีหัว มีโคมไฟ2อัน เหมือนจะติดไฟได้อันนึงมั้งเนี่ย แล้วก็มีตุ้มหูนะคะ เราจะต่อ งานนี้น่ารักค่ะน้องเซน พี่น้องเซนยัง ไม่ ไม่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 เหลือนะคะ ก็คือสั่งมาแล้วนะคะ แต่ต้องรอมาส่งนะคะ นี่เอาฐานมาออกมาก่อนเลย ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ย ในที่สุดไปก็ต่อได้แล้วอ่ะ เย้ เสร็จแล้ว คุณ rengoku กับพี่ tanjiro ไปฝั่งไหนดีวะ มันไม่เห็นอะ อ่ะ ไว้แบบนี้ แล้วก็หันไปแบบนี้ สุดน่ารัก น่ารักไหม
己の弱さや不甲斐なさにどれだけ打ちのめされようと。
สุดแสนจะน่ารัก ว่าแม่งเฟี้ยวตรงที่มีไฟด้วยแหละ ทุกคนดู tanjiro แบบติดไฟอ่ะ ติดไฟด้วยอ่ะ โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ ดูจากทรงแล้วน่าจะหมดบ้านแล้วนะ น่าจะหมดบ้านแล้ว ครบเซต อยากได้เซตนี้พอดีเลยเหรอ งั้นก็มาดูรีวิวก่อนแล้วกันนะคะว่าเจ้าตัวเล็กๆพวกนี้มันน่ารักขนาดไหนนะคะ จะมาสุ่มกันว่าเราจะเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแพทซื้อเป็นมือสองมา นั่นหมายความว่าเขาแกะมาแล้ว เห็นไหม แต่ว่าจริงๆแล้วการแกะที่ถูกต้องของพวกกล่องพวกนี้นะคะ เป็นไปได้อย่าแกะหัว อย่าไปแกะส่วนข้างบนให้แกะส่วนข้างล่าง ให้แกะฝั่งข้างล่างเพราะว่าเวลาวางเนี้ยหัวมันจะได้ไม่เด้ง เห็นปะ มา งั้นเราตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าได้อะไรด้วยนะคะ อ่ะ จะให้ดูนะคะว่าข้างกล่องมีอะไรบ้าง ข้างกล่องก็จะมีเจ้าแก๊ง6ตัวนี้นะคะ มี rimuru แล้วก็มีดราก้อน แล้วก็มีไอ้ดาบที่แม่งฆ่าไม่พักนะคะ แล้วก็มีเลขา คุณเลขา1คุณเลขา2นะคะ แล้วก็มี นินจาฮัตโตรินะ เรามาดูว่ากล่องนี้จะเป็นตัวอะไร ตื่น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  เฮ้ย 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 ตัวแรกโผล่มาแล้วนะคะแตงแดงน่ารักไหม ตัวกระปิวเดียวเอง นี่นะคะ น้องโคตรจะน่ารัก ไอ้นอน ไอ้เต้า ได้มาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สอง เฮ้ย ตาแนว สุดยอดแห่งความน่ารักนะคะ ขี้อง ติดิว น่ารักไหม ความน่ารักที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ของเจ้าพวกเต้า นั่งให้มันตรงๆ นี่มันสีเดียวกับเนื้อแพทหรอหรือยังไง มันถึงไม่โฟกัสให้วางให้คู่กัน ต่อไปเฮ้ย น่ารัก จริงๆมันก็มีแบบขายแยกด้วยนะ แต่ขายแยกมันแพงอ่ะ มันไม่ค่อยโฟกัสนะทุกคนไม่ขออภัย มันไปโฟกัสไอ้ตัวข้างหลังแทนอ่ะ เนี่ยโฟกัสตัวทีสิ เฮ้ย ลืมให้ดูเลย rimuru ซามะ นี่ครับ rimuru ซามะคุง สุดยอดแห่งความ cute น่ารักที่สุดในโลก เจ้าเต้า น่ารัก ให้ เซ โน ตึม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  หนึ่งสองฮึบ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบแป้ง ฮ่า ฮ่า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 เย้ นี่ คุณเลขาโนหนึ่งสุดแสนจะน่ารักใส่ชุดมิโกะ หมุนให้ดูนะคะ นี่ detail มีมัดผมข้างหลังด้วยนะ สีเดียวกับมือแพทไปแล้วนะ อันนี้ สุดแสนจะน่ารัก โคตรจะ cute น่ารักเนาะ cute ถือนี่แล้วก็วางข้าง เพราะว่าเป็นเลขา number one เอ้ย จริงๆก็อยากจะสลับให้วางนะ แต่ว่าอันนี้มันสนิทกว่า อันนี้มันเป็นแค่คนที่มาทีหลัง อีกทีหนึ่งนะคะเราให้เพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันแล้วกันแล้วคุณคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่า rimuru ไว้ใจแล้วก็ให้เขาอยู่ข้างๆแล้วกันนะคะ น่ารักไหมเออพัดว่าเซตเนี่ยน่ารักพัดโคตรชอบเลยอะ โคตรสุดแสนจะชอบ พี่เด้งที่เป็นคนมาทีหลัง และตัวสุดท้ายนะคะ หนุ่มหล่อของเรา และหล่อจริง ติ้วนิว มาแล้ว น่ารัก เป็นผู้ชายคิ้วๆอ่ะ น่ารักจะตาย นี่ หมุนให้ดูข้างหลังมีดาบด้วยนะคะ มีดาบน้องด้วยนะ ไอ้แกงเนี่ยมันน่ารักชอบนะ อ่ะ ได้แล้ว ความสุดแสนจะน่ารักนี้ นี่ น่ารักตะมูตะมีตะมูตะมีจะตาย แก๊งนี้ก็หาซื้อได้นะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ1,000-2,000มั้งคะ แบบครบเซ็ตอะนะจำไม่ได้แล้ว ซื้อแล้วก็ลืม
เลื่อนแล้วนะ
คิดว่าน่าจะเคยเห็นกันแล้ว แต่เอามาแกะเฉยๆ เอามาแกะเฉยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปวางไว้ข้างล่างนะคะ หายากแล้ว บอกเลยว่าพวกนี้ยังหายากมาก พวกนี้นะ ที่กำลังจะแกะต่อไปนี้นะ ค่อนข้างจะหายากนิดหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าหาไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็คือคุณแนวแนวคุณกิยูนะคะ คุณกิยู แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแปว tanjiro ชุดนักเรียนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะข้ามเรื่องไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสามีแห่งชาติของแพทเองนะคะ ก็คือแนวแนวบาคุโกคุงมาพร้อมกับแนวคุณโทโรโรกิ แล้วก็มีอีกกล่องนะคะ ข้าวปั้น เซตข้าวปั้นน้องๆนะคะ คือปกติเขาจะซื้อแค่ zenitsu ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอเซตเนี้ยมามันก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก ก็เลยคิดว่าจะเอาข้าวปั้นมาครบทุกตัวนะคะ แกะก่อนดีกว่า นี่กล่องนะคะ ก็จะเป็นกล่องโฟม แกะออกมานะคะ ปั้ม อันนี้คือแกะมาผิดฝั่งนะคะ <laughs> ปึ้ม ข้างในก็จะเป็นตูด zenitsu นะคะ แล้วก็พอเปิดมาข้างในตรงนี้เป็นหัวนะคะ เป็นหัวของน้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆแกะออกมาให้แล้วกันนะ นี่คือหัวน้อง นี่คือหัวน้องนะคะ หัวน้องเซน ส่วนอันนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุดเพราะว่ามันแกะยากนะคะใช่มันดึงยากมากอะ นี่ค่ะฐานของมัน ฐานน้องเป็นน้องกอดกล่องแล้วก็มีเงินอยู่ข้างล่างนะคะแพทซื้อมาเพราะว่าเซตเนี้ยมันเป็นเซตตรุษจีน แล้วมันมีประมาณ4ตัวด้วยกัน แล้วแพทคิดว่าน้องคนนี้น่ารักสุด รู้สึกมีไว้แล้วชีวิตจะมั่งมีสีสุขอะทุกคน อันนี้ในความคิดแพทแบบมโนแจ่มแจ้งอะนะ นี่ อ่ะ ให้ดูนะคะ อันนี้แกะมาแล้ว เป็นเกาะน้องเนไว้นะคะ แล้วก็มีข้างล่างเป็นแถบเงิน แล้วก็แพทได้มาเป็นตัวที่ 33 นะคะ จาก 388 ตัว แล้วก็อันนี้นะคะ หัวน้องกับตาพิมพ์ เพราะว่าน้องกอดกล่องอยู่ อ่ะ เสร็จแล้ว โคตรน่ารักเลยแพทแบบโคตรจะชอบเลยตัวเนี้ย เนี่ยน่ารักมาก ใช่ไหม พี่โปเต้เปิดไฟตู้ข้างล่างแล้วอะเปิดไฟเพื่อถ่ายรูปแน่ๆเลย <laughs> พี่โปเต้เปิดไฟถ่ายรูปข้างล่างแล้ว วางข้างล่างแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ของทีหลังละกัน